บักโอ๊กเร็วบักโอ๊ก ลงมาพาย
นี่นะครับ นั่งลงดิ นะครับ ไปแล้วนะครับ ปล่อยทั้งรำทั้งข้าวโพดนะครับ
เอ้า
โอเคครับ หมายแรก
บักโอ๊กเร็วบักโอ๊ก ลงมาพาย
นี่นะครับ นั่งลงดิ นะครับ ไปแล้วนะครับ ปล่อยทั้งรำทั้งข้าวโพดนะครับ
เอ้า
โอเคครับ หมายแรก เรารู้ก่อน
จะรู้ใช่ไหมฮะ
นี่ลำนะครับ
ไหนลำ ข้าวโพดเลยเราอ่อยเป็นแบบเป็นมัดๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
วันนี้จะลงมาแล้ว
สองครับ อ้าว ปิดแล้วไว้ ปิดแล้วไว้ นั่งลง
ลงไปแล้ว คราวนี้มาเราก็จะมีปลา
ใครทำตามจดลิขสิทธิ์นะครับ หมายไต๋หรีดนะครับ
ไต๋บอกว่าใครทำตามจดลิขสิทธิ์นะฮะ
โอเคครับ หมายสองครับ
หมายสองไปแล้ว หมายที่สามนะครับทุกคน เราจะมาดูว่า
นี่นะครับ ต้นข้าวโพด มันมีฝักด้วยนะครับ
เออ มีฝักด้วยนะครับทุกคน
มีเม็ดข้างใน แต่ว่านี่ยังไม่จัดเท่าไหร่ ต่อไปถ้ามีเม็ดเยอะเรา
ข้าวโพดอ่อนนะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่จัดต้นนะครับ
ข้าวโพดอ่อนนะครับ
ครับผม ตัวนี้รำ
ปลามันจะได้เอาไปย่าง ย่างในน้ำ
คนไหนอยากทำตามทำได้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอปลากินแล้วเอาลูกเหม็นมาใส่นะครับ
เอาพูดดักไว้ก่อน
คือทำไว้ก่อน ใครอยากทำตามทำได้นะครับ
เจาะยัง
นี่ครับ ลำใส่หินอันนี้นะครับ
อันนี้ใส่หินน้อยนะ ไม่จม ไปแล้ว
เดี๋ยวนะครับ ถ่ายบริเวณรอบๆ เลย เตรียมพร้อม ไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว หมายที่ 3 ครับ